ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น บนเวทีความเร็ว 2 ล้อทางเรียบเมืองไทย เปรียบเสมือนเป็นบันไดที่ส่งต่อนักบิดไทย ต่อยอดไปสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่งที่ผ่านมามีนักบิดก้าวขึ้นมาประดับวงการแบบรุ่นสู่รุ่น ช่วง GP Race Access by Idemitsu เทคโนโลยีน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นในสัปดาห์นี้ จะไปเช็ครายชื่อนักบิดที่กำลังก้าวสู่ความเป็นไรเดอร์สตาร์ในปี 2024 กันครับ เริ่มจาก Yamaha Thailand Racing Team ที่นอกจากมีมือเก๋าอย่างอนุภาพซามูลผนึกกำลังกับดาวรุ่งดวงใหม่กฤตพัฒน์เขื่อนคำในศึก World Super Sport แล้ว ในการแข่งขัน Yamaha R3 Blue Crew FIM World Cup ที่นำเสนอผ่านทางรายการ World of Speed มาอย่างต่อเนื่อง แฟนความเร็วคงต้องคุ้นหูกับชื่อของเติ้ลวรพจน์ทองดอนเหมือน ที่ทำผลงานโดดเด่นลุ้น top 5 ของโลกอยู่ในเวลานี้ ด้วยบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตนแบบคนไทย 100%นี่คือแบบฉบับของนักกีฬาไทย ที่มีโอกาสครองใจคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งหากผลงานใน Yamaha R3 Blue Crew FIM World Cup ปีนี้ สามารถยืนแป้นโพเดียมได้สำเร็จ วงการสองล้อทางเรียบ เตรียมต้อนรับไรเดอร์สตาร์คนใหม่ได้เลย ส่วนทีม Satellite ของ Yamaha อย่าง TNP Motorsport ที่ปีนี้ได้ซูเปอร์สตาร์จาก World Super Sport อย่างสแตมอภิวัตวงศ์ธนานนท์ไปร่วมทีม อย่างไรก็ดี ในทีมยังมีนักบิดมากฝีมืออีกมากมาย โดยเฉพาะตะต่อศักดิ์นวลสาย ดาวรุ่งที่เริ่มต้นมาจากกิจกรรมของ Yamaha และเป็นศิษย์เอกของโค้ชตั้นเดชาไกลศาสตร์ โดยต่อศักดิ์นักบิดเลือดบุรีรัมย์เคยมีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่น Sport Production 400 Junior ในปี 2020 มาแล้ว ปัจจุบันลงแข่งในรายการ Plan B BRIC Superbike รุ่น Super Sport 600 SS1 ต่อด้วยคู่หูนักบิดจาก AVRP Racing ภายใต้การทำทีมของทีมบอส A วรพงษ์มาลาหวน อดีตนักบิดชื่อดัง ที่ปีนี้ได้นักบิดรูปหล่อ จูเนียร์ซามูเอล คอนเวนโต ลูกครึ่งไทยอิตาเลียนมาเรียกเสียงฮือฮา ได้ทั้ง paddock และ media center โดยนักบิดวัย 21 ปี ผู้มีวาเลนติโน รอสซี่เป็นไอดอล ลงแข่งในรุ่นใหญ่ซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี ขณะเดียวกันในทีมยังมีแตงณัฐนันท์สุวรรณโกสุม ดีกรีแชมป์ BRIC Superbike 2023 รุ่นซูเปอร์สปอร์ต 400 cc SS2 ถือเป็นอีกหนึ่งสองนักบิดดาวรุ่งที่น่าจับตามอง ส่วนทีมโรงงานค่ายดังอย่าง Honda Racing Thailand ที่มีซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งอย่างก้องสมเกียรติจันทรา โลดแล่นอยู่ในศึกโมโต2ชิงแชมป์โลก ปีนี้ยังมีดาวรุ่งที่พร้อมจะก้าวมาเป็นซูเปอร์สตาร์คนใหม่ ทั้งก้องทัชกรบัวศรีดาวรุ่งจากโครงการ Race to the Dream ที่ปีนี้ลงแข่งขันในศึกโมโต3ชิงแชมป์โลกแบบเต็มฤดูกาลภายใต้สังกัดอิเดมิตสึ Honda Team Asia รวมถึงยังมีข้าวกล้องจากกรีพัฒน์พฤทธิสาร อีกหนึ่งดาวรุ่งที่ลงแข่งขันในรายการ FIM Junior GP World Championship 2024 ถือเป็น 2 กำลังสำคัญ ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาแทนนักบิดรุ่นพี่ในอนาคตอันใกล้นี้ ปิดท้ายที่ทีม satellite ของค่ายปีกนกอย่าง East NJT Racing Team ที่บอกได้ว่าแม้จะไม่ใช่ทีมแข่งโรงงาน แต่ในการแข่งขันแต่ละ race จัดเต็มแบบสุดๆ ที่สำคัญ ส่งทีมเข้าแข่งขันทุกรายการทั้งในประเทศ และระดับชิงแชมป์เอเชีย โดยหนึ่งในนักบิดดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามอง คือกาฟิล วัชรินทร์ทัพทีมอ่อน ที่ฉายแววความเป็นยอดนักบิดมาตั้งแต่โครงการ Academy ของ Honda และผ่านประสบการณ์บน track ในเมืองไทย และต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัจจุบันกาฟิลลงแข่งขันทั้งสนามในประเทศ รายการ Plan B BRIC Superbike รุ่น Super Sport 600 cc รวมถึงรายการ Asia Road Racing Championship รุ่น Asia Production 250